สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เฮาสิ ไปเกลือปลานะครับเด้อไปเกลือปลาอยู่บ่อปลา เห็นอยู่เบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศครับผม บรรยากาศ ยามแลงครับผมนี่ครับอ้าว สมุนมา ตั้งหลายคนครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งบ่อปลาครับผมไปครับไปเดินทางกันเลยทาง อย่างวะไปที่ล่ะเอารถ หากันแป๊บนึง ติดไฟแดงติดไฟแดง รถติดไฟแดง ครับผมครับ ไปเกลือปลากันนะครับ รถเขามาพอดีครับผม นี่ครับบ้านก็นี่ครับบ้านสวนลุงยอดครับบ้านสวน ประมาณนี้นะครับเนี่ยยามแลงๆครับโอ้บรรยากาศ หน้าหนาวครับลูกสมุนมาหลายแห่ง ไปครับสิไปเบิ้งนี่ครับบ่อปลากัน นี่ไปเกลือปลากัน ยามแลงนะครับพี่น้อง เลี้ยงไว้กินนี่ละบ่ได้เลี้ยงไว้ขายดอก โอ้ยคุณ สมุนมาครบครับมันนี่ มีแต่ดอกสาบเสือครับ นี่คือดอกสาบเสือ พออีแล้วเนี่ยครับต้น มะกอก ต้นใหญ่ ดกแห้งครับเนี่ย มีแต่หน่วยพุ่นนะเจ้า บ่ได้เก็บเลยมัน โอ้ สมุนมาหลายครับมันสมุนมาหลายแห้ง นี่ครับบรรยากาศของบ่อปลานะครับ นี่ มันมีอย่างหลายครับ มีบ่อหนึ่งครับ บ่อสองบ่อสามพุ่น อันนี้คือหลักปักเขตแดนครับเนี่ย ยาวพุ่นละพุ่นเรื่องพุ่น โอ้ลูกสมุนหลายแห้ง ยามแลง ไม่ไปเฝ้าบ้านจะคนบ้านนี่ไปกันหมดเลย เอาไปสู้ โอ้ปลาขึ้นใหญ่ขนาดครับ บ่อนแห้ง บ่อนใหญ่แห้งปลา นี่แหละครับภาพบรรยากาศตอนแลงๆครับเย็นๆครับพี่น้องครับ กะสิมืดๆสั้นๆนี่เด้อครับ ผมย่างอยู่ อันนี้ก็เป็นบ้านครับบ้านผมเนี่ย ข้ามคลองอันนี้คือคลองส่งน้ำครับคลองส่งน้ำมา จริงๆน้ำมันต้องไหลลงมานี่ ผมเฮ็ดคลองส่งน้ำไว้ไหลไว้อยู่ ตรงไหนนี่ครับคลองส่งน้ำ ตรงนี้ครับนี่คลองเนี่ยไหลจุกๆๆลงไป ตรงนี้บ่มีครับตรงนี้ น้ำเขาบ่ได้ปล่อยมา ปล่อยมาก็ไหลเฮือนละโจกๆเฮือนละ เบ้ยพุ่นน่ะ หนูนี่มึงโลดแหละยาเลยแหละ อย่า ได้เห็นตัวพุ่นน่ะ พุ่น เห็นตัวนี่มึงโลดแล้ว เดี๋ยวแกะอันนี้ก็ได้ครับพี่น้องโอ้มือกล้องสั่นจักหน่อย กันสั่นบ่ได้เอามา จักลูกชายเอาไว้ใส่ดอก บัดนี้เรามาเบิ่งกันนะครับเด้อ โอ้หลายครับเนี่ยๆขึ้น หลายแห้งเนี่ยนะครับโอ้นั่นๆๆหลายแห้งหลายแห้งพุ่นน่ะ เว้ยพุ่นน่ะ เว้ยแตกสวดๆอยู่ หลายแห้งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แตกสวดๆอยู่พี่น้องเอ้ยปลา หลายคัก มีแต่ปลา ตึกเอาก็ได้อยู่ วานแหคือเมื่อวานบ่ได้เลย ได้อยู่หลายปานใด ครับนี่บ่อนี่นะครับเด้อ บ่อนี่อันนี้ก็เศรษฐกิจพอเพียงครับเลี้ยงเอาไว้กิน โดยอันนี้นะครับ แต่ว่าบ่อนี่มันสิเป็นอันนั้นนะครับเป็นอันนี้เขาเรียกว่าดอกต้นย่างครับนะครับต้นย่างมันมีดอกครับต้นย่างอยู่หน้าผมมี 3-4 ต้นหลายคน ข้างในเป็นหลายคักนะครับ หลายแห้ง ครับ พอได้กินครับเนี่ยก็ให้มันนิดๆน้อยๆนะครับไม่ได้ให้หลายดอก หลายบ่ได้เพราะว่าเราก็ประหยัดแน่เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์แน่ก็บ่ได้เนาะ ให้มันหาอยู่หากินเองนะครับ เบิ่งบ่อนี่พุ่นนะ อันสมุนทากินเนี่ยแหละครับนี่อันนี้แหละไอ้หัวอาหารปลานี่แหละ เบิ่งบ่อนี่ครับบาทนี่ บ่อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่อหนึ่ง จักสิมีบ่นี่ โอ้ มีอยู่เด้อล่ะเนาะพุ่นน่ะ โอ้ยังอยู่นะ นี่เติบอยู่ โอ้หลายครับนะ แต่กันสวดๆอยู่ ธรรมดาล่ะครับ ปลามีแต่ปลาตะเพียนน่ะ วิธีการเลี้ยงก็เลี้ยงแบบปล่อยครับผมบ่ได้ให้หัวอาหารพี่สัง ปล่อยนี่แหละครับปล่อยตามธรรมชาตินี่ แล้วก็เอาเหอะ ง่าไม้ไผ่เนี่ยลงครับลง ป้องกันคนมาขโมยปูปลา นี่ครับมีหอยน้ำด้วยครับนี่หอยจูบนี่แหละเดี๋ยวปล่อยใส่อยู่ หลายบ่ก็บ่หลายแล้ว ปลาหยังนี่คือคักแต่ว่านี่ ปลาหยังครับนี่ดำๆนี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับเห็นบ่นี่ ดำๆนะครับนะ นี่ดำๆนี่ครับนี่ ปลาหยังวะนะ ติดตามชีวิตมันดู คือยังปลาสวายนี่ครับนี่นะครับ นี่ แม่นบ่จักปลาหยังวะ บ่เคยเห็น โอ้คุณนะ คุณนะครับเห็นบ่ ในกล้องคือจะเห็นอยู่เนาะเนี่ยมาแล้วเนี่ย นี่ ปลาหยังวะ โอ้ เพิ่งเคยเห็นครับนี่มีคือกันเนาะ ปลาหยังของมันนะ ปลาตะเพียนก็ขึ้นดีครับนี่ นี่แหละครับ วิถีชีวิตพอเพียงครับ พี่น้องครับ มันก็เป็นแบบนี้ละ บ่ได้หรูหรา บ่ได้มีหลวงหลายคือเขาครับ แต่ว่าเป็นความพอเพียงที่เฮาปรารถนา ทุกคนก็ปรารถนาแบบนี้ล่ะ แต่มันเฮ็ดได้บ่ ก็เฮ็ดได้ครับ ถ้าบ่มีหนี้มีสินครับผม ถ้ามีหนี้มีสินก็ยากอยู่เด้อ พี่น้องเอ้ย ความพอเพียงก็ได้ โอ้ หลาบซาบอยู่ หากินสู ไป ไป บ่ต้องกินดอกสู ได้กิน โอ้ย ว่าแม่นคนพุ้นน่ะ เลี้ยงดีให้ คนกินตอนไหน หมาก็กินตอนนั้น เอาโลด เนี่ยครับ ว่ามีขึ้นอยู่ครับ ก็บ่หลายปานใด ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน มาเบิ่งบ่อนี่ครับ บ่อนี่ผมหว่านเมื่อวานเนี่ยได้หลายอยู่ บ่อนี่ก็ได้หลายเติบครับ ประมาณสี่ห้าตัวนี่ละ ก็บ่หลายคักปานนั้นดอก บึ๊บ ลงนี่บัดสิ อันนั้นซะแล้วเนาะ มาเบิ่งครับ ว่ามันสิหลายปานใดครับพี่น้อง เออ คือเงียบเนาะบัดนี้ ทรงทีมเงียบเนาะ 6 โมงแลงนะครับ พระตีระฆังนะ ทรงสีเงียบเนาะบัดนี้นะ บ่ขึ้นเนาะ บ่อนี่เงียบกริบเลยครับพี่น้อง เงียบเลย บ่อนี่เบิดแล้วมั้ง เมื่อวานก็ยังหลายอยู่เด้ แตกสวดๆ อยู่ โอ้ มาอยู่ พี่น้องก็ได้ มาอยู่ครับพี่น้อง มาอยู่ มาอยู่ นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็เป็นบ่อเลี้ยงที่พอเพียงครับ เลี้ยงไว้จะกินครับ บ่ได้เลี้ยงไว้ขายครับ เลี้ยงไว้กินนี่แหละ ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาที่บ่ใหญ่ครับ น้อยๆ บ่ต้องใช้งบประมาณไปสร้างครับ ใช้กำลังกายนี่ละ ป้านคันนั้นขึ้นมาเลยครับนะ ป้านขึ้นมาครับ อันนี้คือกันครับ นี่ก็ป้านเรื่อยๆ ครับ โดยทีแรกผมก็จ้างเขาอยู่เด้ จ้างคันละ 300 200 ก็จ้างเขา ให้เขาป้านให้มันสูงขึ้นนะ ไว้กักน้ำนะ สักพักหนึ่งก็บ่ต้องจ้างแล้วครับ ดู แต่ว่าข้อเสียของการเลี้ยงพวกปลาตะเพียนปลานิลนี่ก็ คันก็ต้องใหญ่นี่เด้อครับ เพราะว่ามันกัด มันเซาะ มันเฮ็ดเบ้าเฮ็ดหยังนะ มันเฮ็ดฮูเฮ็ดหยัง ฮ้ายแฮงครับผม เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอกันส่ำนี้เนาะ นี่ต้องดูคลิป แต่ว่าปลาก็บ่ค่อยหลายดอกครับ เพราะว่าผมก็กินแน่ละนะ ก็ธรรมดา กินแน่ละก็บ่ค่อยหลวงค่อยหลายดอก แต่ว่าก็พอมีอยู่ พอมีให้ได้กินแล้วแลงอยู่ครับผม พอดีกินอยู่นะ ก็ขึ้นดีอยู่เด้อล่ะ โอ้นะ โอ้นะ คักอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เป็นไฮ่นาเด้อครับเด้อ ไฮ่นาเก่า บ่แม่นไฮ่นาเก่าล่ะ ไฮ่นาที่จะปลูกข้าวปลูกหยังนี่แหละ แต่ผมบ่ได้ปลูกครับ บ่แม่นว่านาหลายเด้อ ขี้คร้าน <laughs> คนขี้คร้านเฮ็ดนาครับ นี่ล่ะ คร้านเฮ็ดนาก็เลี้ยงปลาเลย เอาปลามาปล่อยครับ กะสายพันธุ์ปลากะบ่ไกลบ่ไกลนะครับ อยู่โคกศรีสุพรรณนี่ครับ ผู้ใดสนใจก็เดี๋ยวผมเอาลงไว้ใต้คลิปให้เด้อครับเด้อ เพิ่นก็ขายปลามาโดนแล้วล่ะ ซุมื้อนี้เพิ่นก็ขายตำหุ่งไก่ย่างนำ แซ่บครับผม ก็โอเคนะครับผม พ้อกันส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็ปลาก็บ่หลวงบ่หลายดอก แต่ว่าก็เล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ให้เขาแบบว่า อันนี้นะ แบบหลายนะ เดี๋ยวๆ เฮาบ่ได้ให้เขาแบบหลายหั้นนะ ให้แบบพออยู่พอกินหั้นนะ เลี้ยงแบบพออยู่พอกินนี่ล่ะ บ่ได้ต้องแบบว่าให้หลายปานนั้นครับผม เมื่อวานผมก็หว่านแหอยู่นี่แหละครับ แต่มื้อนี้ก็บ่ได้หว่าน <laughs> ลูกสมุนพุ้นน่ะ จักไปหยังดอกอยู่คันพุ้นน่ะ ไปหาหนูตามเดิมนะครับ ตามสไตล์หมานั่นแหละ มื้อนี้ก็ฝากส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ลุงยอดก็ลาก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ